นั่งเศร้าคนเดียว
ไม่มีเรื่องเจริญเลย
นี่ค่อยมีดอก
ยุบไม่ อยู่ในเรื่องเนี้ยเยอะ
โอ้ ไม่
เรื่อง
ถึงเนี่ยจะนับ
แต่เยอะอะโดเมนแบบนี้จบเลยนะ ยุติเลยงานงิ้ว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่องวินัย สุทธิทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 5 บ่ วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้เราก็มาวัดสนวนในอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้มีหนังฮะ หน่วยใหญ่เลยนะครับ วันนี้หน่วยใหญ่จากจังหวัดสุรินทร์ มาทำการเสนอฉายในงานแก้บนนะครับ กับวัดสนวนในนะวันนี้ เป็นหน่วยของนันทวันภาพยนตร์นะครับ หน่วย D955 หน่วยใหญ่นะครับ ของนันทวัน วันนี้ของจอนะครับ ติดตั้งจอ 20 เมตรนะครับผม 20 เมตรนะฮะ ใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับ ก็จะเอาแค่นี้นะครับ จอ 20 เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าฮะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทีมงานติดตั้งอยู่นะฮะ <laughs> ติดตั้งเสียงกลางนะครับผม ยังไม่เสร็จนะ ระบบไฟ วงจอก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วเสียงกลางกำลังดึงขึ้น กำลังติดตั้งนะฮะ เครื่องปั่นไฟ PS 250 นะครับ ตัวแรงฮะ ตัวใหญ่ PS Power พลังไฟเหลือเฟือ นานๆทีนะครับ สำหรับนันทวันภาพยนตร์ที่จะเข้ามาฉายในสนวนนะ อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มารถเครื่องปั่นไฟ
ทำกระแส
ทำกระแส อ๋อ นะครับ ดีเจนุนะฮะ มาทำกระแสไฟผลิตไฟให้กับหน่วย 95 นะ บริเวณวัดนะ ชมบรรยากาศกันนะ ดูนะครับนี่ โครงจอ 20 เมตรนะครับ ตู้เบสก็ข้างละ 24 ใบเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวไปดูขุมพลังนะครับ ดีเจรุตกำลัง สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี <laughs> ขุมพลังครับผม มาสเตอร์ดีไซน์ ตามนี้นะครับผม MT 9000 MT 9000 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 แท่นด้วยกันนะฮะข้างบนก็จะ MT 5000 1 2 3 4 4 แท่นนะฮะอยู่ข้างบน Master Design ฮะ เป็นงานแก้บนนะครับ วัดสนวนใน หนังที่ลงมาฉายบ่อยที่สุดนะฮะ วันก่อนก็จะเป็นหน่วยของ มาจาก บุรีรัมย์หน่วยบุรีรัมย์ฮะวันนี้ก็เป็นหน่วยของจังหวัดสุรินทร์ฮะหน่วยใหญ่ นะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม ก็มีอะไรนะฮะ นานๆทีนะครับว่าจะได้ถ่ายนันทวันภาพยนตร์ช่วงนี้ ทีมงานก็แบ่งหน้าที่กันนะครับผม จัดหน้าที่กัน ติดตั้งเสียงกลางครับผม ขณะนี้เวลา 16:40 น.นะฮะ ตะวันใกล้ตกดินแล้ว ทีมงานติดตั้งอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ ตู้เสียงกลางอเมเจอร์ ข้างละกี่ใบ8 ใบบ่
8 ใบครับ
8 ใบเนาะ เดี๋ยวระบบไฟคอยดูครับ ค่ำคืนนี้ จัดเต็ม แสงสีจะเป็นยังไงฮะ ติดตามครับผม ค่ำคืนนี้ สอดข้างใต้ ข้างล่างสุด แล้วก็มีสลัก
เอาลงมานิดนึง
แม่ค้าพ่อค้า เตรียมความพร้อม <laughs> เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วครับ เมื่อคืนก็เจอกัน <laughs> ด้านหลังฮะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ทางช่อง Winai Sutthi นะครับผม ก็พา FC มาชมประมาณนี้เท่านี้นะครับผม แล้วก็ติดตาม อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ อ๋อ ก็รู้จักครับ ขอบคุณนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาในช่วงบรรยากาศกลางคืนแล้วก็ทดสอบเสียงซาวด์ให้ FC ได้ฟังได้ชมกันนะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ กับช่อง Winai Sutthi สวัสดีครับ